ฉันหลับไปตอนไหนเนี่ย สวัสดีครับอยู่กับผมเปรม BorntoDev ครับวันนี้เนี่ยเราจะมาอยู่กับเรื่องสยองขวัญเรื่องหนึ่งครับมั่นใจเลยนะแบบว่าทุกโรงเรียนหรือว่าทุกมหาวิทยาลัยเนี่ยน่าจะมีเรื่องเล่าของตัวเองใช่ไหมแบบว่าเป็นเรื่องสยองขวัญว่าแบบตึกนั้นมันมีอย่างนั้นตึกนี้มีอย่างนี้ห้องน้ำโรงเรียนเอ่ยห้องเรียนเอ่ยอะไรเงี้ยมีไหมน่าจะมีนะต้องมีแหละนะครับหรือไม่ก็เคยได้ยินแหละโดยเราก็ผมจะหา asset หรือว่าตัวโมเดลต่างๆเนี่ยที่มันใกล้เคียงนะกับคอนเซปต์เรื่องเล่าเกี่ยวกับสยองขวัญในโรงเรียนเรื่องเล่าเกี่ยวกับการสยองขวัญในมหาวิทยาลัยเนี่ยให้มันกลายเป็นรูปแบบของเกมกันดีกว่าครับโดยเกมตัวนี้เนี่ยจะเป็นคอนเซปต์เกมเฉยๆนะที่สร้างด้วย Unity 3D ครับไปดูกันดีกว่าครับผมว่าเราจะทำเกมสไตล์นี้ได้ยังไงไปดูพร้อมกันเลยครับโดยโปรเจกต์นี้ของเราเนี่ยจะตั้งชื่อว่า John School แล้วกันนะครับโอ้โหเป็นโรงเรียนของจอห์นเนาะวันนี้จอห์นเขาจะมาในรูปแบบของนักเรียนแลกเปลี่ยนแล้วกันเนาะเสร็จแล้วเนี่ยพอดีผมไปเจอ asset ตัวหนึ่งครับน่าสนใจมากเลยนั่นก็คือ HQ ครับผม High Quality Modular Old Japanese Classroom ครับดูแสงสีเสียงนี่เขาก็น่าจะใช้ได้อยู่นะเข้ากับธีมสยองขวัญนะผมเป็นโรงเรียนของที่ญี่ปุ่นนะฮะดังนั้นแล้วก็น่าสนใจไม่น้อยครับแน่นอนครับผมสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเราจะใช้เงินแก้ปัญหากันนะครับ 14.99 เหรียญเลยมันก็ไม่ถูกนะแต่ซื้อไปเถอะเพื่อคนดูนะครับเมื่อทำการซื้อเสร็จครับผมเราก็จะทำการดาวน์โหลดมาไว้ในโปรเจกต์ของเรากันเลยโดยนี่ครับก็คือหน้าตา map ของเราเนี่ยทำไมมันมืดใครลืมเปิดไฟหรือเปล่าน่าจะลืมจ่ายค่าไฟนะครับค่าไฟช่วงนี้ยิ่งแพงๆอยู่นะฮะคำตอบคือไม่ใช่ครับผมขวาล่างเราเนี่ยมันเขียนว่า Auto Generate Lighting On อยู่นะก็คือตอนนี้แสงสีเสียงของเรากำลังจะถูก Generate Render ออกมาให้เราดูกันสวยๆนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องใช้เวลากันนิดนึงเนาะนิดนึงแหละเรากันนะครับเรากันได้แหละวัยรุ่นเนาะไม่ใจร้อนโดยหลายๆคนเนี่ยก็จะถามมานะฮะว่าเกมสไตล์นี้หรือว่าสร้างเกมแบบนี้แบบนั้นที่มันเป็น 3D สวยๆเนี่ยสร้างในมือถือได้ไหมคำตอบก็คือว่ามันสร้างไม่ได้นะครับเพราะว่ามันใช้สเปคค่อนข้างที่จะสูงเลยเนี่ยขนาดใช้คอมพิวเตอร์ยัง render แสงสีนี้นานอยู่นะฮะโดยเรามาอยู่ใน step ถัดไปดีกว่าครับผม step นี้เนี่ยเราจะทำการนะฮะใช้งานครับผมระบบ first person ครับก็คือระบบมุมมองของบุคคลที่1นะให้สามารถเดินไปใน map ต่างๆได้ครับโดยตอนนี้เนี่ยมันมีเครื่องมือฟรีตัวหนึ่งอ่ะลองไปใช้กันดูนะฮะนี่ตัวนี้เลยที่ดาวน์โหลดกันมานะครับสามารถทำได้ทั้งมุมกล้องนะฮะทำได้ทั้งแบบการเดินว่าเฮ้ยเดินไปชนอันนั้นเดินไปชนอันนี้กระโดดยังไงวิ่งยังไงได้หมดเลยฮะซึ่งเอาจริงๆตอนแรกผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะเนี่ยมันลองใช้กันตอนนี้แหละนะฮะโดยการใช้งานของเขาก็จะมีไฟล์ demo มาให้เราครับผมนี่โอ้โห map มันก็ กากๆเนาะแต่ว่าเอาไว้ test ระบบ first person แล้วกันครับ มันก็กระโดดได้นะครับมันก็เดินได้ นี่ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาโอ้จะออกไปแตะขอบฟ้า แต่เหมือนว่าจะต้องโหลด asset มาใช้นะครับผมโอเคเราก็ลองเดินไปดูนะครับเราจะพบว่ามันมี camera movement บางอย่างด้วยนะฮะก็คือเหมือนกับเวลาเราเดินอ่ะมันก็จะไม่ใช่เดินแบบไปตรงๆใช่ไหมอันนั้นมันเหมือนกับสไลด์ผ่านล้อนะฮะแต่ว่านี้มันจะมีแบบกล้องสั่นนิดนึงด้วยนะครับระหว่างเดิน ก็สมจริงดีนะครับ สมจริงทุกอย่างเลยครับ ยกเว้นกราฟิกครับตอนนี้ โดยเจ้าตัวสคริปต์ตัวนี้เนี่ยมันมีทุกอย่างเลยนะที่ first person มันควรจะมีครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเนี่ยเห็นไหมมันมีหลอดในการวิ่งด้วยนะด้านล่างโอ้เหนื่อยเหนื่อยอย่างนี้อดวิ่งแบบพี่ตูนเลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเครื่องมือตัวนี้เนี่ยโอ้โหนอกจากฟรีแล้วเนี่ยยังใช้งานง่ายอีกด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ผมเอาง่ายๆเลยเนาะเราก็แค่ก๊อปครับผมเจ้าตัวเครื่องมือตัวนี้เนี่ย first person ของเราเนี่ยมาอยู่ใน map ที่เราไปซื้อมานั่นเองนะครับ โดย map ตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยเราสามารถปรับแต่งยังไงก็ได้นะ แต่ว่าผมขอใช้ map แบบเดิมๆไปก่อนละกันเนาะให้เราทำการกด run ดูแล้วเราจะพบว่าเอออันนี้เก้าอี้เด็กอนุบาลหรือเปล่าครับหรือว่าเราเป็น เปรตเปรตป่ะอ๋อที่มันเป็นนักดนตรีนั่นมันพิเศษ
Right จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน
เล่นอะไรกันวะเนี่ย อ่ะโอเค เอาเป็นว่าเราเนี่ยก็สามารถเดินใน map ของเราได้นะครับแม้ว่าตัวของเราจะใหญ่หน่อย หรือว่า map ของเรามันจะเล็กไปหน่อยนึงนะครับเนี่ยเรานั่งยองๆแล้วก็โอ้โหทะลุข้างฝาอยู่ดีนะฮะซึ่งเราก็ลองทำการแก้ไขเขาดูเนาะโดยการแบบลดสเกลลงมาดูเอาสัก 0.7 ดูดูว่ามันพอไหมมันก็ดูใช้ได้อยู่นะ ไม่ได้สูงไปไม่ได้เตี้ยไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคิดว่ามันสูงไปเนี่ยเอาเป็น 0.5 แล้วกันครับลองดูลองดู ดูตัวสเกลเราพอๆกับโต๊ะแล้วนะครับ ออกมาเดินหน้าชั้นสวัสดีนักเรียน ตอนนี้เราจะมาเรียนหนังสือกันนะครับ โดยแน่นอนครับผม step นี้เนี่ยเราลองมาหา sound ใส่ในเกมของเรากันดูนะฮะว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนนะครับ เสร็จแล้วก็ลองแบบว่ากดเล่นดูนะครับ หลอน หลอนเลยอ่ะ ใช้ได้เลยแค่ใส่ sound เข้าไปนะครับแต่ต่อมาครับผมเมื่อเราสร้างเกมแบบหลอนๆได้แล้วนะฮะเราก็ลองมาแก้ในเรื่องของพวกความเร็วในการวิ่งโอ้ถ้าเกิดวิ่งอย่างนี้ได้เนี่ยมันไม่หลอนเลยนะครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับแบบนี้ไม่ได้ ดังนั้นแล้วครับผมเรามาลองแก้ในส่วนของ first person เนาะที่เขาให้มากันครับโดยให้เราเนี่ยจิ้มไปนะเราจะพบว่าขวามือของเราเนี่ยมีให้เรา setting เต็มไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นแบบความเร็วนะฮะหรือการกระโดดว่ากระโดดได้แบบ double jump หรือเปล่านะครับกระโดดทีนึงทะลุเพดานหรือเปล่า หรือว่าการวิ่งเนี่ยมันวิ่งได้เร็วขนาดไหนนะผม power ขนาดไหนเนาะก็สามารถเซตได้จากเมนูพวกนี้ได้เลยฮะนี่เอาลองให้มันวิ่งช้าลงหน่อยหนึ่งนะมันก็ เหมือนเต่าคลานเลยนะครับก็ใช้ได้อยู่ลองปรับจูนไปเรื่อยๆดูนะฮะอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันในหนังผีหรือว่าเกมผีนั่นก็คือเรื่องของแสงครับถ้าเกิดแสงเราสว่างไปหรือแสงเราจ้าไป หรือว่าแสงเรามืดไปเนี่ยแน่นอนครับมันก็ไม่ได้หลอนอะไรเนาะแต่ว่าแสงที่มันหลอนก็คือแสงที่มันมีเอฟเฟกต์ครับโดยหน้าที่นี้การกำหนดการทำงานของเกมเราเนี่ยเราจะใช้ตัว Playmaker เป็นหลักเลยนะการเขียนโค้ดของเราจะน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับโดยเครื่องมือตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถสร้างสรรค์เกมมาได้ในรูปแบบของ State Machine ครับนั่นก็คือคล้ายๆกับ Flow Chart เลยเนาะแบบว่านี่เป็นไงแค่กำหนดการทำงานแบบง่ายๆนะประมาณนาทีนึงเนี่ยเราก็ได้ไฟกระพริบปุ๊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 บแบบนี้แล้วนะฮะ โดยการทำงานแบบ State Machine เนี่ยเขาก็จะมีระบบนะที่บอกไว้ว่าอ๋อทำงานอะไรบ้างทำงานอันนี้เสร็จแล้วไปอันไหนต่อทำงานอันนี้เสร็จแล้วไปอันไหนต่อนะอย่างเช่นนี่เราสามารถบอกได้ว่าอ๋อหน่วงเวลาไว้เท่านี้วินาทีนะเสร็จแล้วก็ให้ไฟเนี่ยดับให้ไฟติดให้ไฟดับให้ไฟติดมันก็จะเป็นแบบไฟกระพริบปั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 บเลยนะฮะ เพื่อความสมจริงเนี่ยเรามาเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของ Foley หรือว่าพวกแบบเสียงประกอบอะไรอย่างนี้กันหน่อยเนาะเสร็จแล้วเมื่อมีเสียงฝนเนี่ยเราจะให้เสียงฟ้าผ่าเนี่ยฟ้าร้องเนี่ยมันมาพร้อมกับการที่ไฟกระพริบเลยแล้วกันครับคล้ายๆกับไฟกระพริบปุ๊บๆก็คือเหมือนกับฟ้าผ่าปุ้มๆขึ้นมานะใส่ลงไปในเกมของเราเลยฮะมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้ ใช้ได้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการ setting นู่นนี่นั่นนิดหน่อยเนาะในเกมของเราครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็ลองไปเริ่มเล่นเกมนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับแน่นอนครับว่ากราฟิกอย่างเราเนี่ยต้องเลือก Ultra แบบโอ้โห สวยงามกันไปเลยแล้วก็กด play เลยฮะ ฉันหลับไปตอนไหนเนี่ย ทุกคนไปไหนกันหมดนะ นี่มันกระเป๋าของคัตสึยะคุง และนี่ก็กระเป๋าของเอริกาจังทำไมไม่มีใครปลุกฉันเลยนะ ข้อความนี้มันอ่านว่าไง การเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนี่มันยากจริงๆ ความฝันของฉันเนี่ย ก็อยากเป็นครูเหมือนกันนะ การที่ยืนอยู่บนหน้ากระดานดำมองนักเรียนทั้งห้อง ทุกคนหายไปไหนกันหมดนะ แต่แปลกแฮะ ทำไมฉันไม่รู้สึกว่าฉันอยู่คนเดียวในห้องนี้เลย ทั้งๆที่จริงๆมันก็โล่งไปหมด มาจากไหนวะเนี่ย
อันนี้เป็นเนยนะครับ เป็น butter หรือเรียกว่าโชติกาก็ได้นะฮะ